โอ้โห
Headshot.
Special แล้ววันนี้ตามชื่อนะครับ item rare นะ <laughs> ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะ
All right, let's move out.
จำไม่ได้นะครั้งสุดท้ายที่เล่น Arc A3 นะครับโอ้โห แต่ว่า แรงทีบ ไม่รู้จะคุมแรงทีบ Arc A3 อยู่หรือเปล่า
Headshot.
เฮ้ยอีกคนนึง เดี๋ยวนะ
Double kill.
แบบนี้พอได้เยอะ โอ้โห Arc A3 นี่คือ แบบว่าเมื่อก่อนเล่นบ่อยมากนะครับ แต่ว่าช่วงหลังที่แบบว่ามาเล่น อาวุธคู่นี่ก็แบบ
Bomb has been planted.
แทบจะไม่ได้ นำมาเล่นเลย
Triple kill.
ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ตอนนั้น SC 2010 เข้ามาด้วยนะ พอมี SC ก็ผมแทบไม่ได้เล่น Arc เลย
Okay, let's go.
แต่ว่า skin Arc A3 Blue นี่คือแบบ ถึงไม่ได้เล่นแต่ว่าต้องสะสมไว้อะ <laughs> ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้แบบ อาจจะไม่ได้ rare เท่าเมื่อก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จำได้ว่าเมื่อก่อนนี้แบบ ใครมีคือโคตรเท่โอ้โห เกือบคิด ข้างบนไวบอลเหมือนจะเป็น SC นะ แวบเดียว SC หายหมด เฮ้ย ไม่แน่ใจนะเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบนึง จบเห็นภาพหลอน <laughs> เฮ้ย โอเค เดี๋ยว <laughs> ทำไมแบบว่า อาวุธเขาแรงมากเลย เดินผ่านวูบเดียว เอ้ย เฮ้ยนี่เอ้ย นี่ข้างบน เสียงยังอยู่นะฮะ โหแล้วเขาเพิ่ม HP ไปแล้วนะครับ ของเรานี่หมดแล้วนะ โหแทบแบบว่าไม่ได้กดชิปย่องอย่างนี้มานานนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย วันนี้เราแบบ ต้องกดชิปย่องแล้วเนี่ย คือเอาตรงเลยนะทุกคน ผมได้จาก Valorant เลยนะ คือแบบเล่นแล้วต้องกดชิปตลอดเลย วัดใจเลย
Bomb has been planted.
ปุ๊บสรุปอยู่ใน B โหมุมพวกนี้ยังคงใช้ได้อยู่ตลอดนะฮะ เนี่ยมุมเหลี่ยมนิดหนึ่งไว้มองหน้า B นะครับ เฮ้ยมุมเก่าๆแต่ว่ายังเก่าอยู่ มาแล้วทุกคน โอ้โห
Headshot.
ยังคงได้อยู่ทุกมุม <laughs> แต่ว่า กลับมากี่ทีคิดถึงอะ บางทีบางมุมผมจำไม่ได้แล้วนะ ยิ่งถ้าแบบไม่ได้เล่นแบบนั้นบ่อยๆอะลืมนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบมุม เช็คหรือว่ามุมระเบิดสูตรอะไรครับ ทีลืมแล้วผม วันนี้มาแบบชิวๆนะแต่ว่า เนี่ย ไอเทมเราไม่ชิว ต้องวัดกับ SC โอ้โห ดูดิผมคุมแรงที่ไม่อยู่แล้วทุกคน <laughs> เฮ้ย ไม่โดนเลย <laughs> สวยครับโอ้โห จบแล้วเรา <laughs> จบเลย ช่วงอุ่นเครื่องช่วงอุ่นเครื่องนี่ โอ้โหเมื่อกี้แบบลากเป้าไม่เข้าเลย เอาวะ RA3 แต่ว่าโอ้โหยังคงรู้สึกสนุกนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เล่นนานมาก RA3 ชุดเดียวพอนะฮะ อันที่บอกนะผม ถ้าคุมแรงที่ปืนอยู่นะแบบ เอาจริง ระยะใกล้ๆนี่ แรงมากนะอักบูนะ เฮ้ย นั่นๆเอาบนนี้ก็แรง เหมือนกันนะ
Bomb has been planted.
เสียงมันจะคล้ายๆ VZ อะ ผมจำได้ว่าตอนนั้นดูเพื่อนเล่นแบบแรงมาก
Double kill.
แล้ว timing โคตรดี <laughs> กำลังเพิ่ม HP พอดีเลยนะฮะเฮ้ย เยอะไป อ้าวมันดีอะ แบบ สมัยที่ยังไม่มีตัววิกกันทุกคน ที่แบบว่ายังใส่หน้ากาก PBIC กันอยู่ ใครมีอักบูกับหน้ากากPBTN นะครับโอ้โหแบบ เฮ้ยเดี๋ยวโอเค
Headshot.
ถ้าพี่คนเพื่อน บอกเลยว่า เซตไอเทมที่น่ากลัวมากนะครับอักบูกับ PBTN นะ เวลาเห็นแบบโอ้โหตึงแน่นอนอะไรเงี้ย รู้สึกว่าไม่ซูมนี่ผมจะคุมแรงถีบไปดีกว่านะแบบไม่ซูม
Chain headshot has been planted.
อ้าว เฮ้ย โอ้โห
Red team win.
บรรยากาศเก่าๆ comeback ต่อกันดีกว่าทุกคนเฮ้ย เอาดีฝั่งน้ำเงินดีกว่าเนาะเมื่อกี้เราเล่นฝั่งแดงไปแล้วโอเค
All right, let's move out.
ได้ต่อห้องเดิมนะครับ หัวห้อง กดพอดีนะผม แต่ว่าขอย้ายมาอยู่ฝั่งน้ำเงินนะรอบนี้ เฮ้ยถือว่ามา warm ก่อนแล้วกันนะ โอเคเริ่มมาแล้วเริ่มแบบว่า คุมแรงที่พอได้แล้วทุกคน โอ้โหพอได้ <laughs> ไม่โดนเลย สภาพ ประเดิมฮะ ไม่รู้ว่าเวลานี้แบบ โอเค
Double kill.
จะมีห้องวอลแคร์หรือเปล่าครับมีคนรับไปวอลแคร์หรือเปล่า เดี๋ยวจบตอนนี้ต้องลองไปดูเท่าไหร่ feel แบบว่า S3 บูไปวอลทุกคนโอ้โห โคตรคิดถึงนะครับ เฮ้ยเสียงข้างบน โอ้โห เอ้ยอ้าวจบเลย โอเคครับเพื่อน
Mission success.
ขอบคุณมากฮะ
Okay, let's go.
ถือว่าการไปแท้งของเราไม่สูญเปล่านะเมื่อกี้ <laughs> รอแล้วแหละเมื่อกี้
Headshot.
อุ้ย โอ้เป็นการแบบเช็คที่ได้มา1คิวอุ้ย โอ้โห หวาดระแวงเลยแป๊บนึง โซคมมากครับฝั่งนู้น โอเคยาวเคลียร์ครับ น่าจะโซนข้างบนแน่เลยผมว่า
Double kill.
โอเค เฮ้ยมาแล้วว่ะเริ่มแล้ว เข้าข้อแล้วเอ้ยสวยเพื่อน โอ้โหเพื่อนเราไม่ซูมแบบ control เป้าโคตรนิ่งอะ จะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมชอบแบบเล่นอาร์แบบไม่ซูม ไม่ scope เปิดเลเซอร์อย่างโคตรมัน แต่ว่าช่วงนั้นจะเล่นบ่อย
Headshot.
มาแล้วโอ้โหไม่มีพลาดครับเข้าทุกช็อต มาแล้วเริ่มแล้ว <laughs> โอ้โหไม่ต้องปรับตัวนานนะ
All right, let's move out.
สำหรับ point blank โอ้ย เอาละเหมือนเขาเริ่มจับทางเราได้แล้วทุกคน ไม่ยาวมาโอ้ยขอโทษ ไหนทายครับเพื่อน เอาละเขาเปลี่ยนแผนแล้ว โดนทางยาวนะ
Okay, let's go.
ตอนนี้จะกลับมากลางหรือเปล่า อู้ โอเค คนเจ็บร่วงแล้วนะ สวยเพื่อน โอเค เฮ้ยข้างบนนะ คนนี้แม่นนะครับสไนคนนี้ประมาทไม่ได้เลย เฮ้ยแล้วเดี๋ยว โอ้ยหันเมาส์มั่วหมดแล้วผม <laughs> โอ้โห แบบว่าโตวิกไวมากนะ ผมถ้าจะหันเป้าตามไม่ทันเลย โอ้โห อาร์คบูก็แรงเกิน คือแว็บไปชุดเดียวนะครับ อาร์ค A3 นะผมรู้สึกว่าเสน่ห์ส่วนตัวหนึ่งจังหวะตอนซูมควิกซูมยิงอะ คือแบบกดซูมยิงปุ๊บเลยอะ เป้าจะค่อนข้างตรงมากนะ บางทีผมเคยลองกับ SC อะถ้าแบบไม่ตรงจังหวะบางทีกระสุนมันจะเหินนะครับ แต่ ARK A3 เนี่ยไม่เป็น เฮ้ย ช่วยเพื่อนกันละ สวยครับ เพื่อนบอกไม่เป็นไรนี่ เฮ้ย โอ้โห เกือบไปครับ โอ้โหแรงมากทุกคน โคตรแรงครับผม
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.